ก็สวัสดีค่ะจากร้านต้นยางยนต์หรือ tjautomax นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Honda Jazz นะตามที่เห็นในรูปเลยก็รถขวัญใจมหาชนวัยรุ่นสายซิ่งทุกคน หรือขวัญใจแม่บ้านสาวๆ น่ารักละกันเนาะวันนี้คุณลูกค้ามาเลือกจัดเป็นล้อ Jazz GK RS นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบหก นะ จับคู่กับยางโยโกฮาม่าทั้งชุดหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะ แล้วก็เลือกที่จะเปลี่ยนน็อตไปด้วยเลยในตัว ก็ขอชี้แจงหน่อยเนาะบางท่านอาจจะไม่ทราบไอการเปลี่ยนน็อตเนี่ยค่ะขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้าก่อนหน้านี้ใส่ล้ออะไรมา ถ้าเป็นล้อกระทะนะ เน้นย้ำว่าล้อกระทะส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาจะใส่น็อตหัวเปิดมาให้เรา ซึ่งถ้าเราใส่ล้อแม็กปุ๊บเราก็จะถามคุณลูกค้าทุกครั้งนะว่าต้องการเปลี่ยนไปด้วยไหมเป็นล้อเบิกทั้งชุดนะคะ ก็ราคาไม่แพงเลยนะ ย่อมเยาแน่นอนค่ะ เปลี่ยนทั้งทีก็ใช้งานกันไปอีกยาวๆเลยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนขับรถ Honda Jazz Honda City Honda Civic Accord ซี อาร์ วี ทุกรุ่นเอาอย่างนี้แล้วกันนะ ยางหมดสภาพถึงเวลาต้องเปลี่ยนยางแล้ว มองหาล้อพร้อมยางในราคาเปลี่ยนยางใหม่ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ใส่เป็นล้อแม็กอยู่บอกเลยมีมูลค่านะ เทิร์นได้หักลบกันไปค่ะ ก็จ่ายส่วนต่างไม่เท่าไหร่ร้านเราก็ถ้าเข้ามาถึงที่ร้านเนี่ย บริการให้ติดตั้งถ่วงล้อให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงลองโทรเข้ามาคุยก่อนได้นะ แจ้งสิ่งที่ต้องการนะคะ ถ้าไม่สะดวกมายังไงเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยยังไงวันนี้โบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ